สวัสดีค่ะทุกๆคน จะบอกว่าถ้านุ้ยทำอะไรทั้งทีเนี่ยต้องทำให้ดีสุดๆ นี่คือสโลแกนนะคะที่ตั้งอยู่ในใจ แล้วตัวเองค่ะ ลองเองแล้ว และตอนนี้ก็ออกมาเป็น สอง ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็คือ Per Peach แล้วก็ S Sure นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเลยจะมาบอกว่านุ้ยนะคะจะมีการเปิดรับนะคะสำหรับผู้แทนจำหน่ายทั้งรายเล็กแล้วก็รายใหญ่สำหรับใครหลายๆคนบอกว่าทำไมอะทำไมคุณนุ้ยถึงทำระบบที่มีผู้แทนจำหน่ายอะเพราะนุ้ยรู้สึกว่านุ้ยต้องการที่จะกระจายรายได้ให้กับทุกๆคนได้มีโอกาสนะคะ ได้พลิกชีวิต ได้มีโอกาสมีรายได้เสริม ได้มีโอกาสประสบความสำเร็จไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับนุ้ยนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ แค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะมีการเรียนการสอนนะคะ การตลาดทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์ด้วยให้ฟรีนะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าจะไปจ่ายตังเรียนก็น่าจะประมาณหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาสอนให้ฟรีเลย แล้วก็มีแม่ทัพนะคะที่จะดูแลนะคะอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ อันเนี้ยคือจะบอกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะ อยากให้ทุกๆคนก็มาร่วมประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันละกันนะคะ